สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เรามีรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งนะคะ ภายนอกภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ และราคาก็ถูกสุดในตลาดเช่นเดียวกันนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Hyundai H-1 2.5 Touring มาในปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติเข้าศูนย์ด้วย และคันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากนะคะ ติดตั้งจอเพดานมาให้แล้วด้วยนะคะ ทั้งจอหน้าจอเพดานนะคะ และยังติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้ทั้งสองข้างเลย ออปชั่นภายนอกภายในนี้บอกเลยว่าครบครัน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสด เราก็ฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และของแถมของที่ร้านเราก็จัดเต็มมากเลยนะคะ ซื้อสดเราฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีกล้องหน้า 1 เครื่องนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโล ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเต็ม โอ้โห ของแถมจัดเต็มมากๆ และออปชั่นภายนอกภายในคันนี้จะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ตัว H Hyundai นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และในส่วนของสีคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีเทาสวยมาก ร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยางใหม่ปี 22 เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างคันนี้พิเศษมากนะคะ ติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ทั้งสองข้างเลย ทั้งซ้ายและขวาเลย ถ้าออปชั่นเดิมนะคะ คันนี้ไม่ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แต่นี่ติดตั้งเพิ่มมาให้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้าย LED สวยๆ ดวงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ และคันนี้เป็น Touring นะคะ เป็นรุ่น Touring นะคะ ฝาท้ายเขาก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังเลย คานด้านหลังนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเมฟอาร์ตเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยค่ะ และคันนี้นะคะเรารับประกันเลยว่ารถเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด 11 ที่นั่ง เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และสวยมาก และสำหรับเบาะแถวหลังนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ ได้ใช้งานก็สามารถเลื่อนสามารถวางของวางสัมภาระได้อีกนะคะ และสำหรับออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของเจ้า Hyundai คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก และมาพร้อม กุญแจทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เพียงเสียบและบิดแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห เสียงเครื่องนี่เงียบมาก และยังได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหากนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ ตัดกับสีดำเรียบหรูดูแพงมากๆ คอนโซลด้านหน้านะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีและใหม่ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดนะคะ และในส่วนของหน้าจอคันนี้นะคะ อัปเกรดมาให้ใหม่เป็นหน้าจอ Android นะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบคันเลย สามารถฟัง FM AM วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มี Navigator นำทางให้ครบคันมากๆ แอร์ก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลเกียร์อัตโนมัตินะคะ และอันนี้สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ มี Power Outlet ครบคันมากๆเลยค่ะ เลขไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ และคันนี้มาพร้อม คู่มือการใช้งานนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มี book service นะคะ คันนี้มีประวัติดูแลศูนย์นะคะ และสำหรับ ภายในของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีและใหม่มากๆนะคะ ภายในนี่กว้างขวางมากๆนะคะ และสำหรับ Hyundai นะคะ มีแอร์มาให้ทั้งหมด 3 ตอนเลย บอกเลยว่า Hyundai นี่แอร์เย็นมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนต่างจังหวัดนี่สบายใจหายห่วงไม่ร้อนแน่นอนนะคะ และคันนี้พิเศษมาก เขายังติดตั้งจอเพดานมาให้เพิ่มนะคะ ออปชั่นเดิมจะไม่ได้จอเพดาน และคันนี้เขาติดตั้งจอเพดานมาให้เพิ่มนะคะ จอด้านหลังนี้ก็สามารถลิงก์กับจอหน้าได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของคันนี้นะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆ เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องนี้ใสสะอาดมากนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลย ลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลย ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และฝากระโปรงเขาก็ปิดง่ายมากๆ เพียงแค่นี้เองนะคะ และอย่างที่บอกเราตั้งราคาถูกสุดในตลาดราคาสุดปังมาก ราคาเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสด เราก็ฟรีแวต 7%ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 15,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือท่านไหนที่มาไม่ถูกก็สามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยคำว่าไลออนคาร์รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เพียงดูรูปและรีวิวนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรามีทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการทุกจังหวัดเลยนะคะ เราจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานลูกค้าเลย และเมื่อไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ มีกับคำว่าฟรีกับฟรี และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้าทุกคันเลยลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลย ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ